สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับ เมนูมื้อนี้นะครับเพื่อนะครับปิ้งปลานิลเผาปลานิลครับสมใจแม่ครับมื้อนี้นะครับเฮ็ดแป๊ะซ๊ะหัวยัง
ลุงวางจมหยัง
โอ้
พ่อว่าจะจมหยังผู้ใดสิหัวรถหัวว่าจม
จมกับกล้องนี่แหละโอ้ปลานิลตัวใหญ่เลยครับสมใจอีแม่บ่ได้ลงไปก็สั่งเอาสั่งเอา
อ๋อก็ตั้งก็ได้หมานก็ได้ตัวละ
โอ้มานมานเหมือน
ตั้งมันก็เลยตั้งแต่ป่า
โอ้ยมันดึงเรียนเสยบุญแล้วไปครับเดี๋ยวเบิ่งแม่เฮ็ดน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มสูตรเด็ด
บายบายยังตัน
อันนี้อิหยังนี่
เงือดไหล
ตำน้ำจิ้มแป๊ะซ๊ะ
อิหยังนี่เจียวน้ำตาลบ่
เออ
ว่าอยู่
เอาพี่
โอ้ความชิมรู้มันสมบ่มัน <laughs> มื้อนั้นได้ต้มปลาไหลยังบ่สมอยู่ว่าซั่นลุงศักดิ์ว่า
ผู้สูงที่เอาผ้าออกไปเรียนใส่เนาะ
อืม
ตามเปียกไปใส่กินบ่ได้ตัวเดียว
ผู้ใดแต่งรอบสอง
แม่นมาส่องอีหยังก็เดี๋ยวนี้
มาส่องหยังมาถ่ายนำเบิ่งวิธีการเฮ็ดว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บ
ก็ถ่ายเมนูเจ้าของหั่นตัวมาถ่ายหยังเมนูนี่คนละหูตัวนี่
อืม โอ้ยกินนำแหน่ตึกมาให้แล้วก็ได้เสร็จแล้วส่ำนี้
อืม
โอ้ยคือเฮ็ดหากินง่ายแท้วะเจียวน้ำตาลนมกิน
อืมอยากให้มันขุ่นก็เอาไข่มาตีใส่ตัวเนาะบาด
ติแพงไว้ขายเนาะ
อืม
เดียวกันเลยวะ
แม่นบ่พ่อ
อืม
แพงไว้ขายหยังวะ
ตรงมาม่าที่พวกนี้ใครใครเนาะ
อืมต้มมาม่ายังใส่แต่ผักเว้ยไข่เอาไว้ขาย
ปลามันถือก ไก่มันแห้ง
<laughs> ว่าอยู่ซิมเบิ่งบาดนี้
ตัวดินแม่ทุบเอามันโดนโคโลกิเลเลยบัดนี้บาดเอ้ย
เป็นได
หวาน
หวานโพดบักขามบอกแล้วบักขามหวานก็ยังว่ามาครับเดี๋ยวท่าปลาสุกครับบาดนี้สุกไปสุกไปสุกไปโอ้นานสุกเว้ยเหลือแถวข้างนั่นหอมหินๆเลยถูกใจไหมบัดเนี่ยฮะ
โอ้ยให้มันเหลี่ยมตาใส่หลาย
นอนบ่มีหุงบ่เห็นหุงเนาะเอาไฟคือเป็นสีม่วงๆวะ
ซื้อปลานิ่นมันมาเลี้ยงใส่กระสังแน่เนาะ
ว่าอยู่บ่ต้องใส่กระซังดอกปล่อยลงสระล่ะแต่ว่าให้มันเป็นปลานิลมัน
มันกินยาก มันกินยาก
ส่วน ส่วนสิได้เว้ย บาทสุดท้ายเลยเดะนี่ ถุง
แต่งเฮ็ดต้องลองคือสาลุงรุดซะติ
ว่าอยู่
ครับผมมาครับบาทนี้เสร็จเรียบร้อย
เอาไปยังคือเอาเก้าอี้แม่ไปทั้งคุณเบิด
นะครับ
เฮาเฮาก็ย่านแฟนคลับหาอยู่นะ
ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหนูครับ
เอามามา
กับ กับแป๊ะซ๊ะ นะครับปลาอีแม่ถึกใจหลายเพิ่น
แม่ซิกมาเด้อ
อีแม่โอ้อีแม่ซีดมาว่าซั่นบาด
ปลายัง
คือกล้าว่าวะ
ปลาหน้าหรือปลาสะ
บาดหนาวจนสั่นซะว่าซั่นเว้ย มานั่งมานั่งอย่าโจตาแก้ว นะครับ นี่ ใส่เฮาหยวดแล้ว
ไม่กินข้าวไม่กินข้าว
นี่ครับ มาครับเมนู
ข้าวกินจักหน่อยนี่ พี่น้องบาดสิมา
โอ้
ไปละ เนี่ย มึงดู
ไหน
โอ้
มาก
ขึ้นดังเลยวะ นะครับ
ชิมดูฝีมือป่าแม่ โอ้ยเอาไข่ออกก่อน
โอ้
เนี่ยแสบอยู่
ถึงอยู่ เดี๋ยวจะยับกวากที่นี่
ยับ
บ่บ่เป็นหยังครับผมซอยเหลือตัวเองได้
ไม่ยังว่าเอ้ยกินไข่วะ
เอาผู้หาเนาะ
โอ้
เจ้านี่ใครแอมบ่
กูพายเลือกอะเห็นกูมีส่วนน้ำแหน่
ไข่ปลานิ่นเนี่ยนี่
เอา
กินเด้อ
ปวนนั้นว่าแพนด้าผู้กวน
เอาเอา
เอานี่เอา
ใคร
โอ้
ผู้พายเนี่ย
ไปนะกินวะ
เป็นปลามันหลาย
เหมือนนางจ่องเลย
<laughs>
ผู้ใดเอามันมาลามไปไกลๆคนน่ะบัดนี้
เนี่ยสิงตาเรื่องครับนั่นแหละ
โอ้เป็นหยังวะหัว หัวผักหัวนี่แหม
เอาอาจารย์บ่
บ่ครับ
พี่พี่เหรอวะ
เอาไม่แน่ไหม
เอาบ่เอา
นี่ครับปลาก็สดๆครับ เอาขึ้นมา
สุดแม่มันตายบ่เนี่ย
เอาเอาขึ้นจากซาสดๆเนาะ
ชุดมันต้องดินได้
เห็นปะ นี่ครับเนื้อปลา โอ้ เผ็ดหนูพันเท่าอยู่
เพียงใดไปว่าเกียงบ่พอ
อืม
โอ้ยแต่ขิงกันจะกระส่ายกับพ่อแห้ง
จะใส่กับใบดากับแห้งเนี่ย
อืม มันใส่พริกอีก
ขึ้นดังวิ่งวิ่งเลยปะ
กินท่าหนึ่งแล้ว ไปที่หลา ยำแล้ว
ใจเบิด
เห็นไอ้บ้าน
<laughs>
เอานี้
อย่าตวงอย่าตวง
มันกินบ่แซ่บ
เอาใส่รถ
โอ้ย
เอาที่พอได้ไหม
<laughs> ใส่คำใหญ่แล้วเนาะ เหมือนห้องกินบ่ได้ต้องห่อแล้วเราได้เอาซ้อนตักกินเอาที่ละหน่อย
พอปลาบ่กินแล้วแบบนี้
เอาถ้วยมา ซัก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 ค้นๆกิน
ครับ
อืม
แล้วตัว
อืม
อืม เบิ่ง แม่ดูเปิดเบิ่งเพิ่นฮอดู
อย่ามาเบิ่งเด้ออย่ามาเบิ่งเด้อ
อ้อเบิ่งเบิ่งไทยเพิ่นเนาะบ่ไทยทางฮอ
บ่กินแน่ เศร้าเด้อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ต่อท้ายแล้ว
บ่ไทยทางฮอเนี่ย อ้าว
โอ้ยคำเนี้ยหมดเลยโอ้ย
เห็นนะเห็นบ่ โอ้ ทวนรับตายิงยิง
แม่เบิ่งสีตาเบิ่ง
นะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอจบคลิปนะครับเมนูตอนแรกผัด บ่ผัดหนูครับกับ อหย่างก่อนนะลืมเสือ แปะซะครับ มาเด้อครับกับทีมงาน สาม บี บี นะครับทีมงานอีสานบ้าน
บ่แม่นแปรซา
สาม บี บี ได้เขาเจ้าตั้งให้ได้ยินเนาะ
แปรซาต้องยุงสิ
อืมตามบีบี
นี่ แปรซายุงสิมันต้องใหญ่กันอยู่แปรซานะ
เรา
เออไป
เรา
ต้องเรียนตั้งแต่เฮ็ดผัดหนูละ
เรามุกทันแล้ว
ตั้งแต่ผัดหนูรสเด็ดแล้ว
โอ้ย
ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ